แล้วก็วิธีเหนี่ยวไกเราค่อยๆลาก กดมันเรื่อยๆให้มันลั่นไป แล้วถ้าสมมติเรากดไปเลยใช่ไหมปืนมันจะลงด้านล่าง แล้วก็เวลาถือปืนนี่อย่าหันปืนไปด้านซ้ายด้านขวาปืนต้องอยู่ด้านหน้าตลอด
ครับ นี่ใส่ไปสองนัด
เราจับปืนขึ้นมาใช่ไหมเราพลิกปืน ใส่แม็กแล้วก็ซื้อแล้วก็เราจะกดสไลด์หรือว่าดึงถอยหลังเราปล่อยก็ได้ เนาะ
แล้วก็ปลดสไลด์เลยครับ
กดได้เลย อันนี้คือยิงได้เลยแต่ยังไม่ได้ใส่ลูก
นี่คือยิงได้เลย
เออมองสุดแล้วค่อยๆลากไก
ตื่นเต้นเนาะ
กดแบบ
แค่นี้เหรอ
ไปดูเป้าเดินไปดูเป้า
ไม่ดูมันโดนนิดเดียวให้ยิงคนละกี่ลูกอะ
เอายิงใส่แม็กเต็มเลยสองแถว ยิงหมดเลย ทำไมมือไม่นิ่ง โดนขอบดำ
มันสั่นแป๊บนึง
โดน7 แต้ม7 แต้มกับ4 แต้มครับ
ใส่ลูกเราเอาโค้ง
ดูวิธีใส่ ไอ้หนูใส่ เต็มแม็กเลยก็ได้
นี่คือเต็มยังครับ
เนื้อเต็มเลย8 นัด
เดี๋ยว10 นัดพอดี
อ่ะยิงต่อเลยใครยิง
ดู
อันนี้จะต้องไปเอานั้นไหม
ไปเข้าไปได้ ไป แกะออกมาเลยลูก ไปดูที่ ไหนดูที่พอดู มือต้องเดี๋ยวนิ่งๆหน่อย
อันนี้ test เฉย
8 9 8 9 7มือต้องนิ่งกว่านี้หน่อย มือต้องนิ่งกว่านี้หน่อยโอเค
ไปครบมัดไหม
ไปอยู่เอาไปอยู่
ยังไงนะ
เดี๋ยวให้พี่เขาสอนน้องไม่เคยใช้ปืนเลยนะครับ ไปทางนู้นลูกอยู่ป่ะ
เมื่อกี้ลืมใส่แม่งหูจะระ